อะไรของมึงเนี่ยเออเปล่าไอ้สัตว์มึงเออเปล่าแค้นกูเหรอไอ้เด็กเหี้ยแค้นกูเหรอไอ้ควายทรงแค้นไอ้ควายเหี้ยลีโอเหี้ยทรงขายหน้าไอ้ควายสัตว์หนึ่งหนึ่งจบโลกูเปล่าหนึ่งหนึ่งจบโลกูเปล่า
แล้วแล้วหลุยอยากให้อยากให้ทำไงครับพี่หลุยอยากตีเพราะว่า
เอาหรือก็อยากตีอยู่แล้ว นักรบที่คอยแบบว่าตีผมตลอดมันหายไปมันมันยังไงยังไงอยู่ไงตาตั้ม
ใครอะดิ
หลุยไม่มีคู่ชกเลยเหรอครับตอนนี้
ผมก็ชกมาหมดแล้วอะดิ
เราเป็นไงบ้างครับ
ผมก็ชนะไง
ทวัฒ
มันก็เลยมันก็เลยมันก็เลยต้องเป็น Diamond Head ใช่ไหม
มันต้องเป็น Diamond Head ที่คิดว่าแบบสูสีอะผมหรือแบบที่ผมเล่นแล้วเหนื่อยอะ
ขอขอเวลาได้ไหมครับ
เอาเป็นว่าผมให้เวลาตาตั้มได้อยู่แล้วแต่ตาตั้มรับปากผมว่าเดี๋ยวต้องกลับมานะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสล็อต
ได้ได้
ไม่น่าจะเป็นแค่แก๊งผมที่ที่รอตาตั้มอะ หลายๆแก๊ง
แก๊งอะไรอีกแล้วครับ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เผื่อให้พี่แบบมีไฟในการ
แล้วเนี่ยผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยดีมึงเล้าเข้าไปดีตบมือเลยเหรอดิ
แค่คุณแค่แค่ตาตั้มยืนเฉยๆก็มีรังสีออกมาแล้วอะความน่ากลัว
โอ้บาสอย่าพูดอย่างนั้นเลย
ไม่ผมอันนี้จริงๆ
ล่าสุดล่าสุดผมล่าสุดผมยังแพ้ SMD มาอยู่เลย
ก็ไอ้หลุยไม่คิดถึงตาตั้มเนาะมันอยากให้ตาตั้มกลับมาไง
ถ้าถ้าหลุยหวังดีอย่างนั้นจริงก็ขอบคุณมากครับ
ผมหวังดีจริงๆครับ แต่ตั้มนานไหมล่ะครับ
ครับขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ
ไม่ไม่นานครับไม่นาน
โอเคผมได้ยินคำนี้ผมจะได้หวังว่าผมจะได้เตรียมตัว
แล้วถ้าเกิด
แต่เมื่อวานมัน
พวกพวกพี่กลับมานี่ เคาะหลุยได้เลยใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่าถ้าตาตั้มกลับมาเคาะผมได้เลยเรียกเอาให้ผมเป็นแก๊งฮอมให้ตาตั้มก็ได้เผื่อตั้มเป็นหาใครเพราะผมก็ไม่ค่อยแบบ ไอ้นี่อยู่แล้วไงผมไม่ไม่ชอบลุมใคร
ได้ครับ
ได้ครับ
งั้นในนี้ผมไปได้เลยยังครับ
ไปได้เลยครับตาตั้ม
ขอบคุณครับ
รักนะครับตาตั้ม
ครับบัส
เอ้ยโหลแก้เซอร์แก้เซอร์ชนะป่ะครับ
แล้วทำไมอ่ะเสือก
ทำไมแล้วเป็นไรอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะแล้วเป็นไรไม่เป็นไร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 
แก้เซอร์วันนั้นชนะป่ะ
มึงมาดิ
เอ้ยเสนออีก
ไม่มาแล้วนี่มาแล้วนี่มาแล้ว
เย็ด
ไม่เป็นไรเป็นไรแล้ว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 เป็นไร
แก้ แก้อ่ะ
โทษครับโทษครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โทษขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับพี่เป็นไร
ไม่แล้วเป็นไรแล้วเป็นไรแล้วเป็นไร
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไร
ไม่เป็นไร
ผมไม่ได้เล่าผมถามเฉย
แล้วเป็นไรแล้วเป็นไร
ผมถามเฉยๆพี่ เจนนะครับพี่พี่พี่แรงหนึ่งครับพี่
แรงหนึ่งอะไรครับเราอะไรมึงเราอะไร
ทำไมทำไมต้องเด่นตลอดเลยอ่ะดิ
เอาอย่าอย่าแทงเฮ้ย
เรา
อะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เอา
เด่นเหี้ยตลอดวะ
ดิ่นพ่อมึงไอ้เหี้ยลีโอ ไอ้เหี้ยพี่น้องคุยกันไอ้สัตว์
เอาดิมึงเล้ากูอะไรวะเฮ้ยไอ้สัตว์
ไอเอ็มดีมันตีนะ
ไอเอาดิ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 
เฮ้ยบัสเอาหัวบัสบัสเอาบัส
ลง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 หน้าแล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 เลย
ขึ้นรถ
ฟังฟังเฮ้ยเงียบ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 ไปเบิกรถขึ้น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 รถ
ฮัลโหลครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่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 พี่น้องคุยกันไอ้เฮียลีโอมันเป็นเฮียอะไรของมันครับ
ใจเย็นใจเย็น
ฮะไอสัตว์ฮะพี่พี่น้องพี่น้องคุยกันไอ้เฮียลีโอเป็นเฮียอะไรให้ควายเออเปล่าไอสัตว์มึงเออเปล่าแค้นกูเหรอไอเด็กเฮียแค้นกูเหรอไอควายแค้นกูเหรอไอสัตว์แค้นกูดิแค้นกูดิเฮียคุยทางขึ้นสภาคุยแค้นกูดิแค้นกูดิเฮียขยะไอควายเฮียขยะไอเฮียลีโอไอควายไอเฮียเออไอสัตว์ไอเฮียปัญญาอ่อนไอควาย
พูดไว้ควาย
เฮียทรงแค้นไอควายเฮียลีโอเฮียทรงขายหน้าไอควายขยะไอสัตว์คุยมีทุกอย่างอ่ะไอเฮียมีทุกอย่างอ่ะมีทุกอย่างไอสัตว์
ปัญญาอ่อนเด็ก
มีทุกอย่างอ่ะ
ขายหน้าอะไรของมึง
ควายเฮีย
อยู่เลยเฮีย
คุยหนึ่งหนึ่งกูใหม่ปะล่ะหนึ่งหนึ่งกูใหม่ปะล่ะหนึ่งหนึ่งกูใหม่ปะล่ะไอสัตว์มึงกับกูเฮียลีโอเอาเปล่าสัตว์หนึ่งหนึ่งจบโลกูเปล่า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 ควายกล้าเปล่ากล้าเปล่าวะไม่กล้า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 ไอ้ควายไอ้เฮียทรงขี้แค้นไอ้เฮียลีโอไอ้เฮียไอ้สัตว์ไอ้เฮียทรงขี้แค้นไอ้ควายเฮียลีโอหมดแม็กคุยวะไอ้สัตว์หมดแม็กคุยมึงให้ควายไอ้สัตว์แม็กหมดคุยอะไรให้ควาย ไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เฮียลีโอไอ้ควายไอ้เฮียทรงขี้แค้นไอ้ควายไอ้สัตว์คุยกูคุยกันเองมึงเสลอคุยอะไรควายไอ้สัตว์กูคุยไม่คุยกันเองมึงเด่นคุยอะไรมึงเด่นคุยอะไรมึงเด่นคุยอะไรให้ควายกูคุยกันเองมึงพูดแหลมคุยอะไรไอ้เฮียเอาช็อตเหรอไอ้ขยะให้ควายเอาช็อตคุยอะไรมึงเอาช็อตคุยอะไรไอ้เฮียลีโอไอ้ควายไอ้สัตว์ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เฮียคนเขาคุยกันอยู่ไอ้เฮียนี่เสลอแทงไอ้ควายไอ้เฮียยังเอ๋อเลยสัตว์คุยทรงขี้แค้นจัดเลยมึงไอ้ควายไอ้เฮียบอกกูเด่นตัวมึงเองเปล่าเด่นเสลอมาแทงกูไอ้ควายคนเขาคุยกันอยู่ไอ้เฮียเอ๋อไอ้สัตว์ไอ้เฮียยังเอ๋อไอ้ควายมึงอิจฉากูมึงอิจฉากูไอ้ควายมึงอิจฉากูพูดดิพูดดิไม่อิจฉาไอ้ควายเฮียขยะไอ้สัตว์ไอ้เฮียลีโอไอ้ควายไอ้สัตว์ลีโอไอ้เฮียไอ้ควายไอ้เฮียปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ทรงทรงมือคือแบบเด็กขี้แค้นทรงขี้อคติจัดเลยควายสันดานมึงไงควายเฮียขยะไอ้สัตว์ควายสันดานขี้ขยะอย่างมึงไงควายไปก็ตีนกูไปไอ้เฮียลีโอไอ้ควายเฮียสัตว์ขยะไอ้เฮีย
เอ้ยแล้วด่าอะไรขนาดนั้นอ่ะดิ
ไม่ก็มันเอ๋อไอ้เฮีย
เออใจเย็นนิดนี่พอแล้ว
เออคุยอะไรเออคุยอะไรหนึ่งหนึ่งกูเปล่าหนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่าไอ้เฮีย ไอ้เฮียขี้แค้นไอ้เฮีย
นั้นเพื่อนใจเย็นโอ้โห
ไอ้สัตว์ขี้แค้นจริงไอ้เฮียลีโอเนี่ยไอ้เฮียตอนนั้นหนึ่งหนึ่งแพ้กูเลยขี้แค้นไอ้ควาย ทรงแม่งอย่างเด็กขี้แค้นเลยเฮีย ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ ไปหนึ่งหนึ่งแพ้กูตรงทางขึ้นสภาเสียหน้าเฮียแค้นกูตั้งแต่ตอนนั้นไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้ควายคนเขาคุยกันอยู่ไอ้เฮียนี่เสลอเฮียบอกเด่นดอกเด่นตัวมันเด่นไอ้เฮีย เออไอสัตว์ไอ้เฮียลีโอเนี่ยเออเฮียตัวเออเลยคุย ตัวปัญญาอ่อนเลยเฮียพูดจริงไอ้สัตว์ไอ้เฮียลีโอเนี่ย สงขี้แขนเลยแม่
น่าจะโกดนะ
จะเอาช็อตจะเอาที่จะเอา power เฮียไม่รู้เฮียลีโอเนี่ยไอ้สัตว์ เออไอ้คุย ไอ้สัตว์คนเขาคุยกันอยู่ไอ้เฮียเสลอเด่น บอกกูเด่นไอ้เฮียไม่ดูเงาตัวเองเลยควาย เฮียลีโอ คนเขาเลิกแดกแล้วไอ้เฮียลีโออ่ะเขาแดกแต่วายแบบ พวกของเชยอ่ะไม่แดก
สตอรี่ลอยใส่บินยังไงคะ เท่าไหร่นะพี่
อันนี้เขา story ลอยเขาโดนแทงเหรอ
น่าจะโดนแทงอยู่แลน
ถามเขาไหมโดนอันนี้โดนแทงมาใช่ไหมครับ
ใช่เหรอคะ
ไม่ขอคุณ มันก็สามพันชุบฉีดอ่ะ
สามพันชุบฉีดใช่ไหมพี่
ใช่เป็น story เรามันสามพันชุบฉีด
แล้วคุณดูจะลำพี่บัตทำไมพี่บัตมัน ผมมาคุยเล่นกับพี่บัตด้วย ไอ้ที่ลีโออะเออไอ้สัตว์ ทรงเออ ไม่ไอ้ที่ลีโออะทรงเออนะกูบอกเลยนะกูไปคุยเล่นไอ้ที่นี่เสลอเด่นมาด่ากูเด่นตัวมันเด่นไอ้ควายไอ้เหี้ยอยากจะโชว์ช็อตโชว์ power ไอ้ไอ้ลีโอไอ้เหี้ยที่มันชื่อลีโอคุยไม่รู้สัตว์
เลียวไหนเลียวเลียวเต็มหัวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลีโอหมดแม็กเหี้ยไม่รู้ ที่มันอยู่ จี ซี ป่ะ
เพื่อนเพื่อนสภาเรียกไม่ต้องไปนะเพื่อน
แต่ถ้าเราไม่ไปเราต้องไปอยู่ในเมือง
ไม่แล้วแล้วไม่ฮัลโหลมีมีมีส่วนเปล่ามีส่วนเปล่า
มีมีมี
ไม่ไม่เพื่อนคือ ต้นมาหมายถึงว่ามึงมึงไม่ต้องไปสภาก็คือว่าถ้าจะไม่ตีวันนี้ใช่ไหม
ใช่
มึงก็แค่ไม่ต้องไปสภาไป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 สามทุ่ม พรุ่งนี้
ไม่แล้วมึงมึงมึงอย่ามึงอย่าหลุดนะตอนนี้มึงอย่าหลุดให้มันอุ้มไปสภากัน
มึงอย่าออกเกมนะเดี๋ยวมันแย่งไปที่
เออ เหมาร้านอะกูไปแล้ว
คนคนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อกี้คนที่มันไม่เห็นมันก็ออกเกมไปเลย
เออ ก็แล้วก็สามทุ่มค่อยเข้าแล้วกันสามทุ่ม
ก็จะรอดให้ได้
เอางี้งั้นสิบห้าคนเนี้ยรู้รู้กันไหมเดี๋ยวจะต้องเข้ามาเพราะว่าไอ้เหี้ยกูสภาแล้วอย่างเงี้ยมันมีต้องมีสิบห้าคนเนี้ย
เรารู้กันมึงก็ออกไปเลย
ถือว่ารู้กันนะเออ ถือว่ารู้กันเออ
เออได้ไม่ถ้ามันตอนนี้มันเพิ่งสองทุ่มมันมีเวลาชั่วโมงนึงที่มึงแบบ ทำอะไรเนี่ย
สามทุ่มก็ไอ้ดี้เข้ามาก็ได้ เข้ามาดิดี้น่าจะไม่ต้องออก
วันไหนครับพี่บอก
stream มัน
หาที่แอบได้ปะ แอบในหลุมอะ
มันมันต้องกี่นาทีวะถึงจะออกได้อะครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง
สิบห้าหรอ
นาทีหลุดไม่หลุดจากสายตา
ชัวร์ดีกว่า
แล้วนี่แล้วชัวร์จากสายตา
ผมไป
มึงขับออกนอกเมืองจบพี่เออขับรถเล่นออกนอกเมืองไปเลยไม่ก็แบบหาฟงหาฟาร์มที่อะไรก็ได้ จริงจริงจริงๆมันเปลี่ยนชุดได้ป่าวะ
ไปน้ำแป๊บช่วงนี้เอา
มันเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าใครที่ที่มันไม่เจอเมื่อกี้ที่มันไม่เห็นที่ไม่ได้สวนกับมัน
เปลี่ยนชุดถอดเกาะใส่เกาะแล้วก็ถอดชุดแค่นั้นเอง แล้วก็อย่าไปเล่นกิจกรรมรอหลังสามทุ่มเดี๋ยวไปคุยเล่นพรุ่งนี้เลยยังไงพรุ่งนี้ก็ได้เล่นอยู่แล้ว
คุยเหี้ยเตะบอล จริงปะเนี่ยไอ้สัตว์
กูคิดว่าเล่นกัน อันนี้เป็นทางออก
ไม่ตอนแรกอะเล่นไอ้เหี้ยลีโออะมันเอ๋อไอ้สัตว์มันอยากจะเด่นไอ้เหี้ยอยากจะโชว์ power
เขาพร้อมไง
ไอ้เหี้ยอย่างเอ๋อ
เปิด
ที่มันมีปัญหากับมึงไปรอบมึงไม่หรอที่ที่มึงอะไรตัว
มีมีใคร
เออ
ไหมเอาปูนมาให้ยืมก่อนดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเรียกสภามึงไม่ต้องไปนะไม่ต้องไปนะ
กูเกรงกูเกรงว่าสภาเขาจะกดดู เอ็น พี ซี ออนไลน์
ไม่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 เกี่ยวมัน
ตั้งค่าหัวนะ
ไอ้ฟังกูนะหนึ่งชั่วโมง
เออเขาแค่ตั้งค่าหัว
ยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะโดนปรับไม่มันไม่โดนปรับต้องเรียกโดนเรียกยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มาถึงจะโดนปรับตอนนี้ยังไงก็ไม่โดนมึงค่อยมาสั่งสามทุ่ม
เฮ้ยมีในวอมีใครมีปูนไหมจะทำของให้เอาปูนมาให้
ไม่ไม่พี่ฮังไม่ต้องทำพี่ฮังไม่ต้องทำพี่เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ
หาแอบก่อนพี่ฮัง
พี่ฮังไม่ต้องทำ
ไม่ผมคุยเล่นกับพี่บัสก็จะหลุดมันไม่มีอะไรหรอกครับ
พรุ่งนี้พี่แอบก่อนเลยตอนนี้
แต่เฮียลีโอเนี่ยเออเฮียตัวเออ
เออพรุ่งนี้พี่ดีลา
มาแทนเอาคนมาแทนไง
ไม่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 ไปละไอเฮียเตะบงเตะบอลไม่ไปละ
ไม่ไปเตะบอลเหรอ
คนลาเยอะหมูเชียนกับ
ไม่พี่หมูเล่นวันเดียวพี่หมู
ก็นั่นแหละก็ไม่มีใครอยู่ไงก็วันนี้ถ้าตีวันนี้
มาถึงพรุ่งนี้
พี่เชพี่เชอยู่วะ
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า